ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็นำข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เช่นเดิมนะฮะ เรามาดูประเด็นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นเองนะครับ หรือว่าการีเนวิลนะครับก็บอกว่า ผีเนี่ยลุ้นแชมป์เต็มตัวแต่ระวังเรือใบนะฮะการีเนวิล อดีตแบ็คขวาตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าตอนนี้ทีมของตนเองนั้นมีลุ้นแชมป์นะครับ แต่ก็ต้องให้ระวังนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับ3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดนะครับแซงหน้าลิเวอร์พูลขึ้นหลังจ่าฝูงนะครับ ขณะเดียวกันเรือใบก็ เพิ่งเอาชนะไบรตันขยับขึ้นมาเป็นที่3แล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดนะครับ นั่นเองนะครับเขาบอกว่ามันเป็นฤดูกาลที่แปลกมากสำหรับทุกทีมนะ แมนยูที่มีแนวรุกทั้งคาวานี่ แรชฟอร์ด มาร์ซิยอล กรีนวูด เฟอร์นันเดส และป็อกบานะครับ พาทีมเก็บชัยชนะต่อเนื่องผมมั่นใจว่ายูไนเต็ด มีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแล้วในฤดูกาลนี้ แต่ในฝั่งของซิตี้ก็ทำให้เห็นว่าพวกเขาเริ่มเข้าฟอร์มเขาทำอันดับขึ้นมา และจะเป็นตัวอันตรายอย่างแท้จริงสำหรับการลุ้นแชมป์ของ ผีนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นภาพหลุดนะครับ หรือว่าจะเป็นสตอรี่ตรงใจก็ไม่แน่นะครับล่าสุดนะครับแจ็คกิลลิตนะครับนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับเรือใบสีฟ้าโพสต์ถ่ายภาพตัวเองลงใน IG Story ว่า กำลังฝึกซ้อมอยู่ในยิมส่วนตัวที่บ้านพักและมีกรอบเสื้อของเควินเดอบรอยน์ที่ถูกแขวนติดกับฝาผนัง คู่กับกรอบเสื้อทีมชาติอังกฤษนัดแรกของเจ้าตัวด้วย แบบนี้ชี้ชัดว่าเขามี KDB เป็นไอดอลจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีเหล่าแฟนบอลของสาวกเรือใบนะครับไปคอมเมนต์ว่ามาเลยไหมล่ะ นะฮะก็ถ้ามาตอนนี้ก็ต้องบอกว่า กองกลางของแมนซิตี้นี่แข่งขันกันน่าดูนะครับ ข่าวที่3นะครับ เรือได้ของดีเปเป้ยกย่องดิอาซเซนเตอร์เก่งสุดของโปรตุเกส เปเป้ ตำนานทีมชาติโปรตุเกสยกย่องรูเบน ดิอาซเซนเตอร์จอมแกร่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือปราการหลังที่ดีที่สุดในประเทศในเวลานี้ นักเตะวัย 23 ปีย้ายจากเบนฟิก้าไปอยู่เรือใบสีฟ้าซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในทันทีดิอาซนะฮะพลาดลงสนามแค่ 2 นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับ และเล่นให้กับโปรตุเกสอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี 2018 นะครับ เปเป้บอกว่า รูเบน ดิอาซนะครับกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสที่เก่งที่สุดในโลกแล้วณเวลานี้นะครับซึ่งผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะแต่เขายังเป็นนักเตะที่โคตรฉลาดอีกด้วย กองหลังทีมชาติโปรตุเกสอย่างเปเป้ออกมากล่าวชื่นชมเลยนะครับต้องบอกว่า เรือเรานี่ได้ของดีแล้วจริงๆนะฮะ ข่าวต่อมาเลยนะครับ เป๊ปชี้โฟเดนฝีเท้าการันตีอยู่แล้ว ตนไม่ต้องเอ่ยปากอวย เป๊ป บิ๊กบอสแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกตัวเขาไม่จำเป็นต้องพูดโน้มน้าวใคร แม้แต่เกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เพราะคุณภาพฝีเท้าของกองกลางดาวโรจน์วัย 20 ปีนี้จะพูดแทนปากเอง โฟเดนยังคงเล่นเหมือนเดิม มาตรฐานสูงในทุกด้าน แต่เขายังมีจุดสำคัญให้พัฒนาต่อไป ผมไม่ทราบเรื่องเขาจะได้ไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายกับทีมชาติอังกฤษหรือเปล่า คำถามนั้นควรไปเอาจาก กาเรต เซาเกต เพราะผมมั่นใจ ซึ่งเป๊ปก็ได้กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับ หากถามผม ผมมั่นใจว่าเขาต้องถูกเลือก โฟเดนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เหมือนแข้งอื่นของเราทุกคน เขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดีมากในการจบสกอร์ ไม่ใช่แค่เพียงเท้าซ้ายเท่านั้น แต่รวมไปถึงเท้าขวาด้วย เขาสมควรได้ลงเล่น เขาได้เล่นทุกที่ มาตรฐานของเขาตอนนี้สูงมาก ข่าวต่อมานะครับ เป๊ป บอก สเตอร์ลิงคือส่วนสำคัญพาเรือใบมาถึงทุกวันนี้ได้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาตอบคำถามนักข่าวช่วงแถลงถึงราฮิม สเตอร์ลิงว่าถึงเขาจะพลาดจุดโทษก็ไม่ควรถูกตำหนิ แต่เขาควรได้รับความเคารพมากกว่านี้ เพราะทีมมาถึงทุกวันนี้ได้เขาคือส่วนสำคัญ เขาเป็นผู้เล่นสำคัญอย่างมากสำหรับเรานะ เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมาก ถ้าไม่มีเขาเราไม่สามารถทำสิ่งพิเศษได้ในหลายปีที่ผ่านมา เขาสามารถช่วยเราได้ทั้งการทำเกมรุกและเกมรับ และอีกหลายๆเรื่อง ผมดีใจมากที่เขาอยู่กับเรา ข่าวสุดท้ายเลยนะครับ เป๊ปไม่ชัวร์อนาคตกาเซีย ยอมรับอาจย้ายมกรานี้ กัวดิโอล่า นายใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าเอริก กาเซียน่าจะต้องย้ายทีมในเดือนมกรานี้ ภายหลังสัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ เพราะมีข่าวจะถูกดึงตัวกลับบาร์เซโลนาที่ตนเองเติบโตมา ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แต่มีบางคนในทีมบาร์เซโลนารู้เรื่องนี้มากกว่าผม เป๊ปถูกถามเรื่องกาเซียนะครับ ทั้งนี้กาเซียเป็นหนึ่งใน3เป้าหมายหลักของบาร์เซโลนา นอกจากไวนาดุม เดปาย แต่เชื่อกันว่าทุกดีลจะยังไม่น่าเกิดขึ้น จนกว่าจะทราบชื่อประธานสโมสร ที่จะมีการเลือกตั้งวันที่ 24 มกราคมนี้เสียก่อน เอาละครับสำหรับข่าวที่แอดมินได้ นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ พูดคุยคอมเมนต์ กันได้ ใต้คลิปเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารอื่นๆของทางเรือใบสีฟ้านะครับ